มีเบอร์ด้วยอ่ะได้แต้มผู้เล่นหมายเลขหก
ตู้อะไรนะ
ลูกไหลบังพอดีหันไปทางนู้นหัวครับหมายเลขหกอีกสิบแต้มเยี่ยม
ใน
อ่า
ตอกมะตูม
นนเอาให้หมดนน
ตอกมะตูม
รับไปส่งในชื่อครับหน่องอะไรยน
สวัสดีคุณศักดิ์ชัยค่ะ
อ่า เอาละปั๊มปั๊มมารับใบส่งในชื่อ เอาละตั้งมาถ้าผู้ใหญ่สอบเต็มเฮียใช้สอบสองลูกนะผมบอกเลยพี่นันไม่หนึ่งก็สองถ้าตามนี้นะได้สิบห้าแต้มไปนะเว้ยไปนะเว้ย
ไปพี่ยะใช่ไหม
เต็มที่เต็มที่เอาละปิยะอินทรชัย มาเว้ยทำให้มันคึกคืนนะครับปิยะ
สวัสดีคุณเสริมวิทย์นะคะ
ให้มันมีความหวังมีชีวิตชีวามั้ง
ตอนนี้สี่ร้อยแปดสิบค่ะ
เออขยับ
นี่เป็นคณะแรกนะคะ
จิ้มไปที่บ่วงอย่างเดียวปิยะ
สำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะ
เยี่ยมมาก
วันนี้มีทั้งหมดสี่คณะอันนี้เป็นคณะแรกนะคะ
ดีเอาไว้พวนไว้
ตอนนี้ทำคะแนนไปสี่ร้อยแปดสิบคะแนนค่ะ
กำกับให้ดีนะเสนะ เรามาไกลขอให้ได้ที่หนึ่งก็แล้วกัน
คณะที่สองเป็นนองอะไรยนต์หรือว่าตอกมะตูมเอฟซีนะคะจากนครปฐมนะคะ
ไป นนใบเดียวไว้นนไว้ เอาละผู้ใหญ่ตั้ง
คณะที่สาม
เออจ๋าไว้
คณะที่สามวันนี้เป็น
แฟนๆเดี๋ยวมาเยอะผู้ชมศีรษะ
คณะที่สามใครนะ
บึบ เอาละตั้ง
วันนี้คณะที่สามอะ
เอาละเช้าไว้บิดบ้านใหม่กันนั้นสามปิดท้ายวันนี้โค้งหลัง
อ๋อ คณะที่สามมิตรบ้านใหม่นะคะใครเป็นเอฟซี ของมิตรบ้านใหม่นะคะคณะสาม
ทีมสิทธิ์วราพรหรือว่าทีมนักเปียกหมาบวงจับได้
แล้ววันนี้ปิดท้ายด้วยสิทธิวราพรนะคะ
สิบเจ็ดนาทีผ่าน ตอนนี้ทำคะแนนไปเท่าไหร่นะ
สวัสดีคุณวิโรจน์ดอกชะเอมนะคะสี่ร้อยแปดสิบ
สี่ร้อยแปดสิบเฮ้ยได้ไว้ได้ไว้
กติกาไม่มีไฟบ่วงนะคะ
เสขอสักห้าแปด
กติกาวันนี้ไม่มีไฟไม่มีไฟบ่วงค่ะ
เออนนเอ้า วันช่วยกัน ข้างบวงมือหน้าเข้าหน้าเข้าไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เราเล่นของเราเรื่อยๆเออค่อยๆเตะเข้าไปถ้ามันเข้ามันก็จะแชมป์ไปเองละเอ้าโค้งอย่าบีบตัวเองผู้ใหญ่อย่าบีบตัวเองเอาละช้าไว้ ไม่รู้ว่าจะเตะไปทำเพื่ออะไรข้างบนนู้นดูดิเอา เออขยับไอ้เบอร์แปดเบอร์เก้าไม่เล็งเลยมาบวกมือ
พรุ่งนี้นะคะใคร้เป็นเอฟซีน้องดาวนะคะใครเป็น
โค งยี่สิบ เอาเร็วมาทางนี้มาชมตะกร้อกัน
เอฟ ซีตะกร้อผู้หญิง พรุ่งนี้ตะกร้อผู้หญิงนะคะมาเต็มทีมนะคะ
ฝาแปะกับไป เอาไว้นนใบเดียวโอ้โหหยุดแล้วไว้สิบแปดรอบครึ่งเอาละข้างบวงพับเพียบสิบห้า ไหลเฮียใช้ ศีรษะสิบคะแนน เอาไว้พวนสร้างชื่อกันสักทีเถอะไว้วันนี้ต่อจากชุดนี้หน่องอะไรยน
สวัสดีค่ะช่างเบิร์ดนะคะ
หรือว่า ชุมชนตอกประตูม เอฟ สี่ ผู้ชมคณะที่สอง
เดี๋ยวคณะต่อไปเป็นหน่องอะไรยนต์หรือว่าตอกมะตูม
แต้มได้แล้วนะพี่นันนะขออีกห้าลูก
เอฟซีนะคะ
ก่อนจะยี่สิบนาทีขอห้าใบไม่น่ารอดอ่าขยับ
สำหรับ เอฟซี ตอกมะตูมเอฟซี รอชมได้นะคะ
โค้งยี่สิบ แปะกลับไป แปะจับได้จับได้
สี่ร้อยเก้าสิบคะแนน
ยังไงหัวไหลยังไม่ผ่านสองท่าเลยจะยี่สิบนาทีแล้วนะหัวหน้ายะ แปะ สวบปัก แป้เอาละวะ ไม่ป้องหน้าดูเลยผู้ใหญ่กูดูนะครับ เละ
สวัสดีครับหน่อยชายกลาง
มาเละตุ้มเป๊ะเลยวันนี้ สิบเก้านาทีผ่าน
มิตรบ้านใหม่คณะที่สามนะครับ
สี่ร้อยเก้าสิบขอสองใบ
ไหวไหมครับวันนี้หน่อย
เอาก่อนโค้งหลัง โค้งจ๋าไว้แม่วันนี้เป็นวันที่น่าได้แชมป์นะพี่นันนะผมดูสถานการณ์แล้วแม่ดูครับแต่ละคนแต่ละผู้เล่น
โอ้โห
เจ็ดคนเต็มสูบเลยเอาละช้าไว้
โค้งเต็มวัดหน่อย
ข้างบวงเยี่ยม เออช้าช้าไปเต็มวัดราชกฤษ์ได้ยังไงโค้งหลังงงเลยโอ้โหบวงยังสวกอย่างนั้นห้าตั้ง โค้งช้าช้าไอ้โค้งไม่เท่าไหร่ผู้ใหญ่พอจะเล่นได้แต่ไอ้ศอกคนบางคนนี่แหละเอาละข้างบวงเข้าตั้งสองลูก
สวัสดีคุณพานุวัฒน์ค่ะ ห้าร้อยห้าคะแนนค่ะตอนนี้นะคะสำหรับทีมเทศบาลบรรยาแพรกนะคะ
ไปกลับไป สิบคะแนนในแน็กหมายเลขเจ็ดแป้ ไปแล้วเว้ย เอาละ ไข่เคียงละโค้งหลังยี่สิบอย่าหยุดอย่าทอดมาเลยเอาละหัวหน้านองมายังหัวหน้านม
หัวพี่ยะเต็ม
อ่ามาแล้วนะหัวพิยะเต็มหัวไหลแปรพิยะพี่นันเขาไม่ได้ขออะไรเยอะเลยเขาขอแค่นี้
สวัสดีคุณโกไสนะคะ
ถ้าทำได้ก็อยู่ยาว
สวัสดีคุณโกไสสวัสดีคุณบรรจบ
นะพี่นันนะถ้าทำไม่ได้ก็ไป
กลุ่มทองแก้วนะคะ
กลับสู่ภาวะปกติ
ตอนนี้ห้าร้อยยี่สิบห้าคะแนน
ขณะนี้ครับ เวลาทำการแข่งขันของทีมเทศบาลบางยะแพรกรอบชิงชนะเลิศคณะแรก ผ่านไปแล้วยี่สิบนาทีทำคะแนนได้ห้าร้อยยี่สิบห้าคะแนนยังเหลือเวลาทำการแข่งขัน อีกประมาณสิบเก้านาทีเศษเสียงรั้วรอบขอบสนามปรบมือเป็นกำลังใจสักครั้งครับผู้ชมอ่าเดี๋ยวเราจะมอบรางวัลและผู้ชมที่นั่งเก้าอี้นะครับเก้าอี้ที่ท่านนั่งแล้วมีพิงหลัง
ตอนนี้ผ่านไปแล้วนะคะ ยี่สิบนาทีนะคะ ถือว่าครึ่งเวลานะคะทำคะแนนสำหรับเทศบาลบางยะแพรกทำคะแนนไป
มีเบอร์ด้วย ตอนนี้นะใครจะนั่งมาเลยครับแม่คงแม่ค้าถ้าอยากจะได้รางวัลมาจองเก้าอี้ก่อน
ห้าร้อยสามสิบห้าคะแนน แปรเต็ม
เดี๋ยวถ้าเกิดผมจับแล้วแม่ค้าจะเสียดาย
แปรเต็ม
อ่าขยับเนี่ยวันนี้ลองกุ้งอยู่ด้วยหมอเดี๋ยวให้ลองจับก็ได้นะลองยังไม่ไปไหนลองเดี๋ยวสละเวลาอันมีค่านะ ลองเอามือล้วงขอสักเบอร์หนึ่งกันแล้วกัน
สวัสดีค่ะคุณสองคลองเตยนะคะ
ใครนั่งไว้เตรียมรับรางวัลนะ อ่าเก้าอี้เก้าอี้ เอาละลายสิบห้า ดักหน้าเท้าไม่ใช่แค่นักกีฬาหรือว่าผู้ติดตามผู้ชมนะทุกๆคนครับมีโอกาสหัวเต็ม
หัวเต็ม หัวเต็ม
ยี่สิบเอ็ดนาทีผ่านหมาบวง
สวัสดีค่ะ น้องโอม
นอนลอยไว้นอนลอยแป้
โอมพิทยาพลอยเจริญนะคะ
สิบคะแนนหมายเลขหกครั้งที่
หนึ่ง
หนึ่งเอาละพี่นันเก้าร้อยมันดูดีแล้วล่ะถ้าหลักพันแบกระด้งเต็มครั้งสุดท้ายเล่นท่าอื่นต่อไป
สวัสดีคุณไพโรจน์นะคะ
มาแล้วมาแล้ว อ่ามาบ่วงสิบห้า ขอเชิญครับโอ้ กดเข้าไปยี่สิบแต้มนั่งเลยครับเก้าอี้ทุกตัวนะครับที่นั่งอยู่เบอร์มีที่เก้าอี้ถ้าจับสลากได้เบอร์ที่ท่านนั่งรับไปเลยอ่ารับไปเลย
ต้องนั่งนะใครไม่นั่งไม่ได้นะ
บอกเลยนะผู้ชมนะ
ไม่นั่งไม่ได้
วันนี้ไม่มีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้นผมบอกเลยอ่าขยับนี่นะครับสิบคะแนนยังไงไว้แน็กโว้ย
ถ้าไม่นั่งไม่ได้นะ
โค้ ง
มายกดูเฉยๆอะ
ไม่นั่งไม่ได้นะครับบอกไว้ก่อนถ้าจะยืนจับทำกระมิดกระเมียนอยู่ไม่ได้
มายก ยกดูเฉยๆ
เอ อ บอกเลยนะนั่งเลยนั่งเลย พักผ่อนหย่อนก้นกันวันนี้
สวัสดีค่ะคุณนิรันดร์ ตอนนี้ห้าร้อยเก้าสิบห้าคะแนนค่ะ
เอาละตั้ง สั่งก๋วยเตี๋ยว อ่าต้มยำหรือว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกด้านร้านยี่สิบบาทมาทานกันอร่อยผู้ชมเมื่อวันผมก็ลองมานะสุดยอดสุดยอดมีทั้งหมูมีทั้งเนื้อก๋วยเตี๋ยวน้ำตกผู้ชมข้างบวง
จะกิน จะกินฟรี
อ่าช้าช้า
ส่งใช่ไหม
เอาละโค้งหลังเยี่ยมแต่กลับไปในนนสองยี่สิบอย่าหยุดอย่าหยุดเดี๋ยวคณะต่อไปไล่แล้วนะจ๊ะอ่า ลุยแล้วครับสิบเอาละตั้ง ปับเพียบเปล่าสิบคะแนนในนน
โอ้โหนิ่มนวล
ไอ้สอนรามไอ้สอนรามคู่แข่งสอนรามน้ำเพชรผู้ชมคู่แฝดคู่แฝดนี่ เอาละศอก ดักหน้าเท้าไว้ ศอกเยี่ยม ปับเพียบเปล่า เวลาใกล้แต้มก็โอเคมาเปล่า ศอกเฉียบ
เหยียบโอ้โหสวย
โอ้โหขยับเบอร์สิบนะครับลูกละหนึ่งร้อยบาทลูกศอกนะเข้ารูไหนก็ได้ผู้ช่วยสงกรานต์ให้ลูกละหนึ่งร้อยบาท
สวัสดีคุณ จิรายุนะคะ สวัสดีพ่อหนุ่มตาหวานค่ะ
ถ้าเข้านะศอกแม่เสวันนี้ติดขัดไปหมดนะเสนะ
สวัสดีค่ะน้องปูน
ศอกโค้งไม่น่ารอดฟ้า
สวัสดีผู้ชมทั้งร้อยกว่าท่านด้วยนะคะสวัสดีทุกท่าน
แพ้กับไปสี่ เอาละช้าไว้
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ
วันนี้เป็นประเภทมือใหม่สองวันเลยผู้ชมแล้วก็มีของดีมาฝาก
คณะแรกนะคะประเภทมือใหม่ งานมีแค่สองวันนะคะมีแต่ตะกร้อมือใหม่นะคะสองวันเลยนะคะ
ทำคืนนี้โดยเฉพาะคณะสุดท้าย เอาละตั้ง
แต่ว่าพรุ่งนี้มีตะกร้อผู้หญิงนะคะ
แล้วก็วันพรุ่งนี้แต่ก็ผู้หญิงไล่สิบห้าคะแนน
เต็ม
เสิร์ฟเยอะๆพี่นันบอกทีมเสิร์ฟเยอะๆ
เต็ม
ไล่เต็มบอกมันโต้กันนานเหลือเกินนะพี่นันนะ อึ๊บมาเปล่า
สวัสดีค่ะ
ขณะนี้ครับเวลาผ่านไปประมาณยี่สิบสี่นาทีแล้วตอนนี้นะยี่สิบสี่รอบเป็นตัวเลขที่โอเคเลยสำหรับแต้มกับเวลา
วิรุณใช่ไหมคะเอฟ ซี จากชลบุรีนะคะ นครปฐมนำหนึ่งศูนย์
เอาละตั้ง หกร้อยสามสิบห้า
นครปฐมนำหนึ่งศูนย์
โอ้ โกโกโกผู้ชมตอนนี้นครปฐมยูไนเต็ดยิงเมืองทองไปแล้ว
นครปฐมนำหนึ่งศูนย์
หนึ่งประตูต่อศูนย์
ตอนนี้นครปฐมนำหนึ่งศูนย์แล้วนะคะสุดยอด
อ่า เอาละเว้ยวันนี้นครปฐมในบ้าน
กัปตันทีมกัปตันทีม
โอ้โหวันนี้เอาละช้าไป ข้างบวงมือ
เพิ่งกับโดนใบแดง
เอาละช้าไป
โดนใบแดงเพิ่งจะได้มาลง
โอ้โหผู้ชมเอ้ยวันนี้
ยิงประตู
อะไรนะชื่ออะไรนะเลนลี่อัมโบผู้ชมยิงไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์
อัมโพอะไร
วันนี้ภาคตะกร้อบอกคุณแล้วก็รายงานผลบอลนครปฐมด้วย
ภาคตะ
สอง
ภาคตะกร้อด้วยค่ะ
เร็วเร็ว
ภาคตะกร้อด้วยภาคบอลด้วยนะคะ
เอาละ วันนี้มีกีฬาอยู่ในใจนะผู้ชมเอฟซี
สุดยอดนครปฐมขึ้นนำแล้วค่ะ
นครปฐมยูไนเต็ด
สวัสดีนะคะคุณเหินฟ้า
อ่าฟุตบอลไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกผู้ชม
ลาไปแล้วลาไปแล้ว
แข่งที่สนามต่อห้าศอกยี่สิบครับพี่นัน
ศอก ศอกครั้งที่หนึ่ง
ได้แต้มครั้งที่
หนึ่ง
หนึ่งอ่าครั้งที่หนึ่งครั้งที่หนึ่งเบอร์สิบเข้านะได้ตังค์ด้วยอย่าใช้
เออ อัมโบ กัปตันทีม
ขอหน่อยขอหน่อย ไหลศอก
จะเซฟได้ไงอะ
เนี่ยโด่งไว้
ถ้าเซฟก็ไม่เป็นประตูดิ
รอหน่อยอย่าใช้รอหน่อย
ไปนอนดิ
เออให้จับ
เดี๋ยวแม่ส่งให้ไปนอนเดี๋ยวแม่ส่งให้
รอลูกตอกหน่อยอย่าใช้
ไปนอนดิเดี๋ยวส่งให้
ไม่ได้สอนนะผมเห็นว่ามันไวไปลอยลอย เนี่ยเห็นไหมเริ่มจะมีทางแล้ว
ไปที่ไปนอน
เอ อ
อะไร
ค่อยๆเยี่ยมครับ ศอกพอแต่ผู้ใหญ่จะไปเสียเวลากระแก่นะให้คนอื่นเตะมั่งเถอะเดี๋ยวจะแพ้เอาเออให้คนอื่นมั่งเยี่ยม
ไปดูสิ เขาก็ให้ดู
เอาไว้พ้น
ไม่ได้ เขาไม่ย้อนมันย้อนไม่ได้มันสด
สิบคะแนนครับ รันกมลวิจิตรหัวหมายเลขห้า
มันถ่ายสดลูก
เก้าร้อยนะพี่นันนะ
หัวเต็ม พวนหัวเต็ม
ไม่งั้นไม่รอดหมาบ่วงสิบห้า
หัวเต็มนะพวนอ่ะ
พวนหัวเต็มพวนเปลี่ยนท่าน้องเปลี่ยนท่า
สวัสดีคุณนิรชัยนะคะคุณวันนานะคะ
โอ้วันนี้มากันครบผู้ชม
ปีนี้นักกีฬาหลายท่านพัฒนาฝีมือใช่ค่ะ
เจ้าของ ร้าน หมูกระทะไส้เดือนหมูกระทะ
เด็ก เด็กๆนะคะ
อ่าไส้เดือนวินเทจ
ขยันซ้อมนะคะฝีมือก็จะพัฒนา
วันนี้หมายเลขสี่ผู้ใหญ่ชัยนิตเอี่ยมวงหรือว่าผู้ใหญ่จอย
ขึ้นมาดีนะคะ กีฬาต้องซ้อมค่ะถ้าจะให้ดีนะคะ
อ่าหมาบวง
ช่วงนี้โคศกโคศกไม่ได้ซ้อมเลยนะคะออกตัวก่อน
เอาแชมป์เลยนะผู้ใหญ่วันนี้ ได้พี่นันไปอีก
เดี๋ยววันอาทิตย์ก็
หมาบวงมือในนน
ลองดูกันนะคะ
เวลาก็ดีแต้มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไว้เสไว้
โคศกงานยาวไม่ค่อยได้ซ้อมไม่ได้ซ้อมเลย
หกร้อย แปดสิบเอาละพอได้ไม่มีไฟถ้าสภาพดีน่องอะไรยนบอกหวานกรอบหวานกรอบ
สวัสดีค่ะพี่ปู
เยี่ยม ของหลังยี่สิบ
นครปฐมนำเมืองทองหนึ่งศูนย์แล้วค่ะ
แต่ผู้ใหญ่ไม่เคยรอดสิบห้าคะแนนครับเยียใช้
แรก
รอหน่อยผู้เยียใช้รอหน่อย
ตอนนี้หกร้อยเก้าสิบห้าคะแนนนะคะ
ไวไปไวไป ลองเฉยๆ ฝาปัก แต่ผู้ใหญ่เยี่ยม
สวัสดีคุณมนทนนะคะ
มาได้มาได้ ไหนๆก็ชวนแกกลับมาเล่นแล้วผู้ใหญ่ลากแกขึ้นมาจากหลุมด้วยปล่อยจะปล่อยแกไว้ในหลุมหมาเปล่า ได้นะยี่สิบ
สวัสดีค่ะ
เจ็ดนาทีผ่าน
กำลังดีใจอยู่ค่ะพี่ปูนครปฐมขึ้นนำ
ของหลังยี่สิบ เอาไว้แน็กไว้ หกร้อยเก้าสิบห้าขอลูกเดียวขอลูกเดียว เอาละสอง
อ๋อจะจัด
สองใบเสเยี่ยม
ปางช้างใต้ก็มีติดต่อมานะคะแต่เห็นว่าน่าจะเป็น
สองพลึก เอาละตั้ง
ช่วงเมษาหรือไงว่าไงเนี่ยค่ะ
ไม่น่ารอดไม่น่ารอดเอาละช้าไว้
มีติดต่อมาเหมือนกันค่ะ
สองอึ๊บ เอาละห้าตั้ง
รอถูกรางวัล
สองโจ๊ก
ขอให้ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งหกใบเลยนะคะ
ไปกับไปห้า โด่งไว้โด่งไว้เสปลีแก๊สโดยไว้บวนไว้สิบคะแนน เจ็ดร้อยห้าแต้มมาแล้วมาแล้ว ครั้งที่
หนึ่ง
หนึ่งผู้ชมเยี่ยมไว้พวนโมยครั้งที่สอง
พับบ่วงครั้งที่สอง
เป็นไงเป็นไงขับมาท่าเดียวดูเฮียใช้ดูเด็กมันเล่นเป็นไง นี่เป็นไง เอาละเจ็ดร้อยแล้วผู้ชมขออีกสักเท่าไหร่ดียี่สิบแปดนาทีผ่านสองเยี่ยมครั้งที่สอง
สวัสดีค่ะคุณลือชัย
เบอร์หกเอาไว้ เก้าไปไปนะเสนะผู้ใหญ่ถ้าเก้าก็ดีก็ดีอันตราย
โอสกเสียงหล่อ
เยี่ยมเอาไว้เอาไว้
ได้หยุดพักเสียงมาสองวันนะคะเสียงเริ่มใสขึ้น
แต่ได้ไหมชุดนี้ สอง จุ๊บ ไปกับไปเจ็ด
เดี๋ยวจบจากงานนี้นะคะเดี๋ยวก็วันที่ยี่สิบห้านะคะเป็น
อย่าหยุดครับอย่าหยุดมา เอาละเจ็ดตั้ง ค่อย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 ๆเดี๋ยวสอกยี่สิบ
ไม่ใช่ไม่ได้ภาคนะคะลง ลงไปช่วยเตะนะคะที่วัดภู
พรุ่งนี้มีผู้หญิง ค่ำคืนนี้มีชุดใหญ่ผู้ชม
แล้วก็วันที่หนึ่งถึงวันที่ห้าวัดเพชรนะคะ
อ่าสิทธิ์วราพรหรือว่าทีมนักเปียก
ตอนนี้เจ็ดร้อยสามสิบห้าคะแนนค่ะ
ไปกับไปวิยะ ศอกดี พับเพียบเปล่า เอาละหกตั้ง หมาเป่าลูกเดียว
สวัสดีคุณ สมพรบุญรอดนะคะ
ขอน้อยสิบคะแนนหมายเลขหก
ครั้งที่สอง
ครั้งที่สอง มาแล้วยาวไปยาวไปมาบวกมือ
สวัสดีค่ะคุณไกรสรรสวัสดีค่ะ
เหลา ศอก จับได้จับได้วันนี้
สวัสดีคุณปริพลนะคะ
ไฟเฟยเสียงดังฟังชัด
สวัสดีตะกร้อลอดห่วง
อย่าลืมปิดทองนะผู้ชมนะเดินทางมาเนื้อนาบุญวัดห้วยภูวันนี้ก็ถือว่าเรามารวมใจกันเป็นหนึ่งอ่าสามัคคีกันทำบุญกันเยอะๆไหลสิบห้าแต้ม
อ๋อ มีจัดงานสอง
เนี่ยผู้ใหญ่ไปรอใต้ลูกอย่างนี้ไม่รอดนะผู้ใหญ่นะบอกเฮียใช้เขาเอาเอา
งานอ๋อมีสองรอบใช่ไหมคะช่วงช่วงเมษาอีกรอบใช่ไหมคะ
ฝา ปัก โค้งยี่สิบ
แต่เมษาทีเนี้ย
ไก่ละไก่แล้ว
โคศกจะยากนิดหนึ่งเพราะว่า
หมาบ่วงสิบห้า โค้งยี่สิบ
เมษาตอนนี้งานเต็มเดือนเลยนะคะ
เหลือสิบนาทีสุดท้าย
มี
สิบรอบเต็มเต็ม
น่าจะว่างสิบสามวันเดียวค่ะตอนนี้ณตอนนี้นะคะ
สิบนาทีนั้นเสนะ ใครจะทำอะไรก็เชิญตอนนี้เจ็ดร้อยหกสิบ
งานเต็มทั้งเดือนเลยค่ะ
คณะที่สองกำลังจะวอร์มอยู่ด้านนอก
วันนี้
จบชุดนี้ประธานกุ้งอ่าวันนี้
มาค่ะวันนี้หลวงตา
ท่านรองกลับเรียนเชิญนะครับมอบไข่
หลวงตาหลวงตาน่าจะมานะคะ
ให้กับผู้ชมที่
มีสิทธิ์วราพร
นั่งเก้าอี้อ่าเดี๋ยวใกล้นะครับท่านท่านรองตอนนี้เหลือประมาณเก้ารอบครึ่ง
หลวงตายังไม่จำวัดค่ะ หลวงตายังไม่จำวัดน่าจะมานะ
สอง พี่นันเหลือเก้ารอบครึ่งพี่บริหารงานไว้
ตอนนี้เจ็ดร้อยเก้าสิบ
บริหารเวลาให้ดี
ไม่มีไฟบ่วงนะคะบางท่านบางท่านว่าทำไมแต้มไม่เยอะหรืออะไร
ปิดทองปิดทองผู้ชมโค้ง
ไม่กติกานะคะทางเจ้าภาพ
เอาไว้เอาไว้ มา
ทางคณะกรรมการนะคะทางเจ้าภาพเขาจัดมา
ไหลนะเวลา เยี่ยมผู้ชม
ไม่มีลูกไฟบ่วงนะคะ
เก้านาทีกับสิบวิ เวลาเหลือเยอะ
สวัสดีครับโย
โอ้โหสองร้อยกว่าแต้มผู้ใหญ่ สอกโค้งอีกตั้งร้อยยี่ใบที่หนึ่งเอาละ ไหลโจ๊กโค
วันนั้นเป็นไง้มั่งโยถูกใจไหมวัดบางช้างเหนือ
ง ตั้ง แปกับไปหก
อยากให้จัดปีละสิบครั้งเลยไหม
โค้งต้องเอายี่สิบแต้ม สมราคาแล้วผู้ชมหมายเลขสี่ผู้ใหญ่เล็งบวงแล้วผู้ใหญ่ป๊าบยี่สิบ
ทำไมบ่วง
เจ็ดร้อยแปดสิบเหลืออีกสองใบขึ้นแปดร้อยไม่เป็นตัวเลขที่น่าดูชมครับสอกไปเดียวเสสอกแหวบ
ความพอเพียง
หมาเปล่าดีสิบคะแนนหมายเลขห้า
หมาเป่าครั้งที่สอง
หมาเปล่าครั้งที่
สอง
สอง
บ่วงกระเป๋า
เอาละครับ
บ่วงกระเป๋าอย่างละลูก
กับสวัสดีครับสำหรับเจ้าของฟาร์มพอเพียง
ผู้หญิงพรุ่งนี้นะคะฟาร์มพอเพียง
มีนกขายไหมถามจริงๆแปดสิบคะแนนเบอร์เก้าถามนกให้หน่อยมีนกขายไหม
แปรเต็ม
แปดเต็มอ่าจะมีคนเขาจะซื้อนก
ฟาร์มพอเพียงคะพรุ่งนี้มีตะกร้อผู้หญิงนะคะ
อ้าวสอบ
แล้วที่ทำฟาร์มนกมีนกไหมคะพอดีมี
เร็วเร็ว
เอฟ ซีนะคะ
เอาไว้เอาไว้
เอฟ ซี แชทเข้ามาถามว่ามีนกขายไหมคะ
แปดร้อยแล้วแปดร้อยแล้ว บอกเขาเลยผมซื้อเองนี่แหละ ตัวเท่าไหร่บอกมาใน
ตาเปียกเตะคณะที่สี่ค่ะตาเปียกคณะที่สี่
ในแชทก็ได้ จ๋าได้ แปลกลับมาโค้งผู้ใหญ่
เดี๋ยวรอชมสวัสดีค่ะพานพึ่งหลวง
โอ้โห เฉียบขาดผู้ชมโค้งหลังนี้มันช่างเหมาะเจาะ
เดี๋ยวรอชมวัดสันเพชร วันนั้นบางช่างเหนือไม่ได้เจอกันเลยนะคะพึ่งหลวงนะคะพานพึ่งหลวง
กับเวลานะผู้ใหญ่ จะมาเข้าตอนท้ายเกมทุกครั้งคำว่าข้านี่ซุปเปอร์สตาร์
วันนั้นบางช่างเหนือ
โอ้ทั้ง เอ
ไม่ได้เจอ เอฟ ซีหลายท่านเลยนะคะ
อเยี่ยมนี่เป็นไงผู้ใหญ่ดูหลานมันเล่นดูหลานมันไม่ต้องเอาเยี่ยงหรอกครับผู้ใหญ่เอาแค่ยางพอเนี่ยเป็นไงสิบห้าแต้ม
สวัสดีคุณภูสิทธิ์ค่ะ ข้างบ่วงเต็ม
ไปแล้วครับข้างวงเต็มอ่ะ
โค้งอีกใบนึง
เอาละครับแล้วไอ้นั่นอยู่ไหนครับหมอกระป๋องอยู่ไหน อ่าท่านรองอยู่ไหนท่านรอง อ่าท่านรองตี
จับตรงนั้นมันก็ได้
อ่ะจับตรงนั้นเลยอ่ะพี่ตีขอ ล้วงให้สักเบอร์หนึ่ง มายังมายังอ่ะพี่ตีล้วงล้วงอ่ะเขยาวเขยาวนี่นะครับผู้ชมไข่ที่ผมถือไว้เก้าอี้ตัวไหนที่มีเบอร์ท่านนั่งไว้นะ จับได้รับไปเลยครับ
สวัสดีคุณสำลิดนะคะ
ฟรีๆเลยแต่ถ้าตัวไหนที่จับมาไม่มีคนนั่งผมก็จับใหม่
ตอนนี้แปดร้อยห้าสิบห้าคะแนนนะคะ เดี๋ยวคณะต่อไปพบกับ
ง่ายๆเลย อ่ะจับมาแล้วครับ
หน่องอะไหล่ยนต์หรือว่าตอกมาตุม เอฟซี
หมายเลขที่ออกเฮ้ย
นะคะ
เจ็ดสิบนี่ผมบอกเลยนะอยู่ตรงนี้เต็มเลยโอ้โหพี่นันแม่งสุดยอดผมบอกเลยพี่เนี่ยวันนี้นะพี่แทงหวยเลยออกหมายเลขเจ็ดสิบแปดครับ
เอา
โอ้โหผมบอกแล้ว โอ้โหเบอร์หกแม่งสุดยอดเออ
เมื่อกี้ลูกอะไรนะ
เจ็ดแปด อ่ะรับไปนะครับปรบมือนะครับผู้ชมโอ้โห เป็นไงเส อะไรอะไรก็ดีไปหมด
ศอก
โอ้โหไปเฮ้ย
เมื่อกี้เมื่อกี้พี่นันศอกใช่ปะ
เจ็ดแปดนะพี่นันยังได้อีกนะถ้าไม่จับเสียก่อน
ศอกใช่ปะเมื่อกี้ศอกศอก
โอ้โหเป็นไงเจ๊เป็นไงครับเสวันนี้ของหลังยี่สิบเต็ม
เต็ม
อ่าแฮกของเต็มนะโอ้โหพี่นันสุดยอดเลยวันนี้ เก้าอี้ตัวเดียวที่พี่เลือกไม่น่าเชื่อนะยังกับผีผลักเลย
สวัสดีค่ะคุณภูสิทธิ์นะคะ โก
ก็ถือว่าเอาไข่ไปทานกัน
เอฟ ซี เขาบอกว่า
อ่า
เอาผู้ใหญ่จอยออกน่าจะดีนะ
เอาลองว่า
เอาผู้ช่วยการ
ดูครับผู้ชมค่อยๆ
เอาผู้ช่วยการลง
เอาละโค้งหลังดีก็บอกชุดนี้เอาผู้ใหญ่ออกเอาผู้ช่วยการลงนะแต้มน่าจะเลิศเลอ
เขาบอกดี
perfect
สวัสดีคุณององอาจนะคะ
ข้ามเข้าไปอีก ดักหน้าเท้าไว้
สำหรับตอนนี้นะคะแปดร้อยเก้าสิบห้าคะแนนค่ะเกิน
เอาละช้าง เยี่ยม สิบคะแนนเกินไม่ได้แต้ม แต่เบอร์เก้าเกินนะ
นิ่งนิ่งนิ่ง
แปดร้อยเก้าสิบห้า
ปิยะอย่านิ่ง
นิ่งครับนิ่งกูไม่สนใจถ้าให้กูเอาถ้าไม่ให้กูก็เฉยว่างั้น
มาค่ะวันนี้หลวงพี่กุ้ง
หมาบ่วงสิบห้า
หลวงพี่กุ้งมาค่ะ
แปดร้อยเก้าสิบห้านมัสการวันนี้หลวงตากุ้งเดี๋ยวเราไหว้พระพร้อมกัน
เอฟซีถามหา
อ่าหลวงตากุ้งมาแล้วโค้งหลังกลับไป
เอฟ ซี ถามมาค่ะไง
ลายเยี่ยม เอฟ ซี ถามมาว่าหลวงตากุ้งมาไหมมาครับวันนี้หลวงตากุ้งปะทะหลวงตาหน่อย อ่า
ได้ค่ะเอามือจับลูกกลางอากาศได้ค่ะเพราะว่าเป็นตะกร้อมือใหม่นะคะ
นี่แหละครับ อ่า ช้าๆค่อยๆค่อยๆเยี่ยม
เราไม่ได้เข้มขนาดนั้นนะคะ
เออขยับ
ถ้าเป็นแข่งงานถ้วยแข่งลีกก็ค่อยนั่นกันอีกเรื่องนะคะตามกติกานะคะเกิน
อย่าหยุดอย่าหยุด โค้ ง เกินไหม โค้งหรือข้างออกข้างทางโทษบังพอดีข้างเปล่าบังในเบอร์สาม
อ๋อ
เอาละพับเพียบของเต็มแล้วเขาบอกเขาเล่นข้าง
มือใหม่อะนะคะเราอนุโลมให้นะคะ
โอเคครับอีกสิบ และข้างอีกสองใบ
ดีฝ่าที่เขาจะเตะแล้วแบบว่าออกไปร้านค้าออกไปนู่นไปนี่นะคะ
แปกลับไปเส เอาละพับเพียบ
มันรบกวนท่านอื่นด้วยนะคะ
อย่าหยุดอย่าหยุด
เราก็ให้ใช้มือจับได้ค่ะ
วันนี้หน่องอะไรยนเอาแชมป์ไปเลย
รอเชียร์พี่กุ้งใช่ไหมคะ
โค้งหลัง แปกลับไปแน็กสิบใครแปเต็มมากแล้วกรรมการบอกหน่อย
แปรเหลือแค่เบอร์หกกับเบอร์เจ็ด
แปเหลือเบอร์หกกับเบอร์เจ็ดนะครับ
ที่เหลือเต็ม
คนอื่นแปเต็มหมดนะแสงเหลือหกกับเจ็ดคนอื่นเข้ารู้กันนะไม่ได้แต้ม อ่าหมาบ่วงสิบห้า เอาละหกกับเจ็ดโอ้โหเหลือคนที่ต้องได้แต้มเหลือพี่นันกี่ลูก
พี่นันใบเดียว
พี่นันใบเดียว
แน็กสองใบ
ไอ้แน็กสองใบพวกนี้จะก็เท่ากับมะนาวใบเดียวนะสามสิบที่เส
ตอนนี้เก้าร้อยห้าแต้มนะคะ
เอาละตั้งไว้ ไกลละไกลละ สอง ตอนนี้แต้มเก้าร้อยยังเก้าร้อยห้าแต้มเก้าศูนย์ห้า
อ๋อคืนนี้ถ้าเอา
เวลาผ่านไปตอนนี้สามสิบหก
กำมลลงใช่ไหมคะ
นาทีผ่าน เหลือประมาณสี่นาทีสุดท้าย
อ๋อพี่สุมนลงบวยเลยใช่ไหม
สี่นาทีขอสิบลูกพี่นันผมขอแล้วกันเก้าสิบห้าแต้มแม่อย่าใช้ไหลลูกเดียวแล้วขยับจนไหลเปียกหมดแล้วโค้งหลังยี่สิบ
ครั้งที่หนึ่ง
ครั้งที่หนึ่งเนี่ยโค้งเคิงเยอะออกครั้งที่สองครั้งที่สองเก้าสองห้ามาเลยครับ
เว้ยครั้งที่สอง สวัสดีคุณนิพนธ์ค่ะ
มาบวกมือ
ตอนนี้เก้าร้อย
เอาละนนช่วยกันขอแปดใบ
ยี่สิบห้าคะแนน
สิบคะแนนครั้งที่สอง
ลูก
ได้แต้ม
ลูกอะไรมองไม่เห็นเลย
เอาไว้ลูกแปในเน็ก เอาละนนจัดมาบวกมือ มาบวกพวนโผงเสนันโล แปกลับไป ข้างเปล่าขยับช่วยกันช่วยกัน เออขยับมาบวกมือวันไว้จะกลับเก็บบางจะแพกหรือไงจะเอากลับไปหรือไงมาบวกมือใบเดียวปึ๊บทึบ เอาละหกตั้ง เอาละช้าไว้อย่าใช้ไหลเข้าใบถือว่าประสบความสำเร็จอย่าใช้เอาละตั้ง มาบวกมือ แม่ถูกใจผู้ชมคนที่เตะไม่เข้าลูกไม่มามันก็ถูกต้องแล้วเยี่ยม
มะนาวลูก โก โกความพอเพียง
หมาบวกมือ
มะนาวลูก ละหนึ่งร้อย
มะนาวลูกละหนึ่งร้อยบาทจากพอเพียง
ติดตามด้วยคน
ฟาร์มพอเพียงนะปรบมือเลยครับผู้ชม
ได้เลยค่ะ
มะนาวตัดลูกละร้อย
พี่นันอะไร
ศอกเฮียชัยลูกละร้อยโค้งหลังครั้งที่สามเต็ม มาแล้วมาแล้วช่วงเงียบๆแบบนี้อากาศดีๆนะผู้ชมนะไม่ต้องอายไม่ต้องเขินไปติดทองรอยพระพุทธบาทจำลองกันที่กองมวยการด้านโน้นอ่าช่วยกันติดช่วยกันเกาะเดี๋ยวช่วงระวายชนเราจะได้เหาะขึ้นสวรรค์ไปด้วยกันเล็กๆน้อยๆนะผู้ชมนะของทางวัดวันนี้ทำบุญครับผู้ชมเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่
เอามือเช็ดเลย ถือว่าแต้มดีค่ะตอนนี้ตอนนี้เก้าร้อยห้าสิบห้าแล้วค่ะ
อ่าขอเชิญเชิญนะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อแล้วก็คณะกรรมการทุกๆท่าน
ทางคณะกรรมการไม่ได้ให้ลูกไฟบ่วงนะคะลูกไฟบ่วงไฟเปล่าไม่ได้ให้นะคะ
ยินดีต้อนรับสำหรับพุทธศาสนิกชนคนใจบุญที่
แต้มเก้าร้อยห้าสิบห้าก็ถือว่าเยอะนะคะ
เดินทางมาเยี่ยมมาเยือนวัดห้วยภูนะครับก็มีหลายๆอย่างอ่าสิบคะแนนครับเสนันเต็มครั้งสุดท้าย ไปแล้วครับไปแล้วครับ ตอนนี้เหลือประมาณนาทีกับสี่สิบวิ
โค้งโค้งก็เต็มไปแล้วนะ
อ่านาทีกับสี่สิบวิ
พี่นันโค้งก็เต็มแล้วนะ
พี่นันโค้งเต็มนะวัดผู้ใหญ่จอยไปเลยไม่ต้องรออะไรนะผู้ใหญ่จอยได้แน่
เมื่อกี้อะไร มองไม่เห็น เมื่อกี้ลูกอะไรวะมองไม่เห็น
เอาละช้าไป
เมื่อกี้ลูกอะไรมองไม่เห็น
มะนาว เมื่อกี้นนเข้าลูกอะไรบังเบอร์หก หมาบวงเอาละหมาเปล่าอีกสิบเอวไก่ละไก่ละคณะต่อไปเตรียมตัว วันนั้นนองอ่าเลขาแดงวันนี้เยี่ยม
นครปฐม
แต่กลับไป
สองศูนย์
นครปฐมนำสองประตูต่อศูนย์
อัมโบยิง
โอ้
อัมโบยิงแล้ว
และลี่อัมโบผู้ชมสองลูกแล้วครับ
ลูกอะไรมาดูไม่ทันเลยทีนี้
ครับอ่า เอาละช้าไหม
โค้งเหรอ
หนึ่งพันคะแนนแล้วปรบมือสักครั้งครับผู้ชมไล่รอบหนึ่งนาทีสุดท้าย รอบเดียวรอบเดียว เอาละหกตั้งโค
ในไม่รายงานแล้วอ่ะ
้งไก่ละไก่แล้ว ขยับกระเยื่อน ดักหน้าเท้า
สวัสดีค่ะหลวง
มะนาวตัดลูกละหนึ่งร้อยนะนนจากฟาร์มพอเพียง
หลวงพี่นะคะเฉลิมชัยม่วงรอดสองศูนย์นะคะ
วันนี้ไม่ได้มาส่งกำลังใจมาทางไหลสดนะผู้ใหญ่นะผู้ช่วยสงกรานต์ด้วยแล้วก็ฟาร์มพอเพียงด้วย
โอ้โหสุดยอดเลยค่ะ แอดมินอยู่ที่ตะกร้อนะคะแต่ใจอยู่ที่สนามฟุตบอลนะคะ
แหมผู้ใหญ่ซ้อมตะกร้อยังไงว่าไม่มีโดนบ่วงเลย
แอดมินเป็นเอฟซีนครปฐมยูไนเต็ดนะคะชอบมากนะคะชอบดูมาก
ผู้ใหญ่ ป๊า บขวาหน่อยเออขยับ
สองศูนย์แล้วนะคะ
ไก่ละไก่ละ ประมาณสิบห้าวิสุดท้าย
สุดยอดเลยนะคะเกินความคาดหมายนะคะ
ลูกเดียวก็เสียวได้ หมาเปล่าโอ้โหเตะลงสี่ตัวเป๊ะ
เพราะว่า เมืองทองตอนนี้ฟอร์มเขาดีจริงๆค่ะ
หมาเปล่าอีกสิบ ไก่ละไก่แล้วศอกโผล่
นัดแรกที่เราเจอเราไปโดนเขาท้ายเกมหมดเลยสามลูก
โค้งกันไว้โค้งหลังยี่สิบเร็วไก่ละ
สวัสดีค่ะจานึก
หนึ่งพันคะแนนขยับมา
ตอนนี้หนึ่งพันคะแนนพอดีแล้วนะคะสำหรับ
หมดเวลานักกีฬาเข้าแถวครับ
ทีม หมดเวลาทำการแข่งขันแล้วนะคะสำหรับเทศบาลบางหญ้าแพรกนะคะ
หมดเวลาทำการแข่งขันนะครับแฟนๆที่ชมไลฟ์สด
ทำคะแนนไปหนึ่งพันคะแนนค่ะ
สรุปผลการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศทีมเทศบาลบางยะแพรกจากจังหวัดสมุทรสาคร